เด็กคนหนึ่งโตมากับการโดนกลั่นแกล้งทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่ช่วยเขาได้ไม่ใช่ความยุติธรรมแต่มันคืออำนาจเขาเลยโตมาสร้างอำนาจให้กับตนเองโดยใช้นามแฝงว่าเทวะสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง BLACKLIST อี พี ที่แปดหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram หลังจากที่กลุ่ม BLACKLIST ถูกจับได้พวกเขาก็โมโหเต็มทีทำไมไตเติ้ลต้องมาหักหลังพวกเขาแต่ไตเติ้ลไม่มีเหตุผลหันไปคุยกับไอเทวะว่าอยากให้กูทำอะไรก็บอกมาและไอเทวะก็สั่งให้ไตเติ้ลนั้นกรอกมิราเคิลใส่ปากพวกมันแถมตอนนี้มิราเคิลกำลังถูกจัดส่งไปในโรงเรียนนี่คือเป็นการที่ถูกวางเอาไว้ไตเติ้ลโมโหมากถึงแม้เขาไม่อยากทำมากแค่ไหนแต่ด้วยเงื่อนไขที่ไม่สามารถบอกใครได้ไตเติ้ลจำใจต้องทำแต่มิราเคิลที่มีอยู่ตอนนี้มันไม่มากพอแต่อีกไม่นานมิราเคิลล็อตใหญ่จะถูกส่งมาที่นี่ถึงเวลานั้นไตเติ้ลจะเป็นคนอัดยาให้กับพวกเขาให้เกิดอาการ overdose ให้ตกอยู่ในอาการช็อกหลังจากนั้นก็ค่อยให้นำตัวส่งตำรวจและตำรวจจะเจอโคเคนในร่างกายของพวกมันเทวะผู้รอบคอบจะใช้มือตำรวจจัดการกับพวก BLACKLIST ตัดภาพมาที่โรงเรียนเมลอนนั้นกังวลมากเนื่องจากพวกทราฟฟิกไม่มาสอบและออเรนก็ร้องกรีดเดินออกมาจากห้องสอบนั่นเพราะเธอทำข้อสอบไม่ได้เลยเป็นกังวลกลัวว่าเกรดจะไม่ถึงกังวลมากว่าจะโดนไล่ออกและก็มีชายคนหนึ่งเดินมาแนะนำน้ำดื่มชูกำลังกินแล้วจะสดชื่นท่องสูตรคณิตได้แน่นอนออเรนก็ดูเหมือนจะสนใจยานั่นถึงแม้เพื่อนๆจะห้ามแต่เธอก็หลังชนฝาต้องทำข้อสอบให้ได้ทันทีที่เธอจะดื่มอาจารย์วันพเดชก็ได้มาห้ามบอกว่ายาตัวนี้ครูได้ข่าวมาว่ากินแล้วใจสั่นครูกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายต่อผู้หญิงครูขอตัวยานี้ไปละกันเมื่อครูวันพเดชเดินจากไปเมลอนก็เริ่มเอะใจตัวยานี้คงจะเกี่ยวข้องกับการที่ทราฟิกหายตัวไปเลยไปถามกับอาจารย์วันพเดชตามตรงว่านี่คือตัวยาอะไรทำไมอาจารย์ต้องรีบไปเกี่ยวข้องกับการหายตัวของทราฟิกหรือไม่อาจารย์ก็ตอบว่าไม่แน่ใจคงจะไม่สบายมั้งแต่การไม่สบายกันเป็นแก๊งคงจะน่าแปลกอาจารย์บอกหนูมาเถอะว่าน้ำนี่เกี่ยวกับแก๊งหัตถเทวะใช่ไหมคะทราฟิกเป็นคนบอกหนูมาเองแต่ก็บอกอะไรไม่มากอาจารย์บอกหนูเถอะหนูจะได้ช่วยพวกเขาและอาจารย์วันพเดชก็ได้บอกว่าตัวยาตัวนี้เป็นสารเสพติดที่พวกหัตถเทวะทำขึ้นครูกับแก๊งทราฟิกกำลังสืบอยู่แต่ประโยคนั้นดูเหมือนว่าแก๊งผักทุกคนจะแอบฟังอยู่และดูเหมือนว่าสาวๆจะไม่ยอมให้คนรักของพวกเธอหายตัวไปแบบนี้ตัดภาพมาที่ไตเติ้ลเขามาดูแลคัพเค้กคนที่รักของเขาเป็นอย่างดีระหว่างนั้นลูกน้องของแก๊งหัตถเทวะก็ได้มาตามตัวเขาให้ไปจัดการกับเพื่อนคัพเค้กเลยรู้ว่าไตเติ้ลยอมหักหลังเพื่อนเพื่อช่วยเธอทำให้เธอไม่ชอบใจโมโหไตเติ้ลเป็นอย่างมากไตเติ้ลถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา อยากด่าอะไรก็ด่ามาสิขอให้เธอปลอดภัยฉันยอมทำทุกอย่างแต่คัพเค้กไม่กล้าที่จะด่าเพราะว่าไตเติ้ลที่เธอรู้จักไม่ได้อยู่ที่นี่และไตเติ้ลก็ได้ไปหาเพื่อนๆเพื่อนๆก็ด่าทอไตเติ้ลมึงทำอย่างนี้คิดดีแล้วหรอไตเติ้ลก็ตอบว่าดีไม่ดีเดี๋ยวมึงก็รู้และไตเติ้ลก็ได้กรอกยาให้เพื่อนได้แดกทุกคนตัดภาพมาที่แก๊งผักแก๊งผักได้มาหาไลลาเนื่องจากมีเรื่องจะขอให้ช่วยเนื่องจากตอนนี้กลุ่มของทราฟฟิกหายตัวไปหมดเธอพอจะรู้อะไรไหมทีแรกไลลาไม่มีความจำเป็นจะบอกอะไรพวกเธอแต่เมลอนก็ขอร้องตอนนี้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายพวกเราต้องช่วยกันนะแต่แครอทเธอเองก็กลัวควรจะไปบอกอาจารย์นะเมลอนก็บอกกับแครอทว่าแกพวกนั้นเสียสละช่วยพวกเราและก็โรงเรียนนี้มาเยอะแล้วนะถึงเวลาที่เราต้องช่วยพวกเขาบ้างแล้วล่ะประโยคที่เมลอนบอกแครอทดูเหมือนว่าจะไปกระตุ้นความรู้สึกของไลลาไลลาจึงยอมให้ข้อมูลว่าก่อนที่บรรทัดหายตัวไปเขาไปดวลเกมกับคนที่มีชื่อว่าแฮนเฮลและการหาตัวชายที่ใช้สมญานามว่าแฮนเฮลมันก็ไม่ยากพวกเธอทั้งห้าได้มาล้อมตัวแฮนเฮลเอาไว้แล้วมาขอข้อมูลถ้าโกหกละก็ฉันดูออกและฉันจับได้แน่แฮนเฮลหรือนาทีดูเหมือนจะยอมจำนนห้าต่อหนึ่งเขาดูเหมือนจะสู้ไม่ไหวเลยใส่ตีนหมาวิ่งไม่ยั้งแต่การใช้กำลังในการวิ่งตามดูเหมือนจะไม่ใช่วิธีของสาวๆพวกเธอใช้สมองโดยมาดักรอนาทีเพราะไลลารู้ว่าปกตินาทีพ่อแม่จะมารับในช่วงเย็นตรงนี้พวกเธอเลยมาดักนาทีที่เป็นเด็กทุนไลลาเลยใช้ข้ออ้างนี้นี่นายถ้าฉันบอกกับลุงว่าไม่ให้ทุนกับนายนายจะเป็นยังไงเมลอนก็มาพูดขู่ต่อนายจะบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับพวกเราฟังหรือให้พวกเราไปฟ้องพ่อแม่นายทีนี้พ่อแม่นายก็จะได้รู้ว่าลูกชายที่พวกท่านคิดว่าเป็นคนดีแท้จริงแล้วเป็นยังไงเลิกมาจะบอกกับพวกเราหรือจะไปแก้ตัวกับพ่อแม่และคำขู่พวกนั้นดูเหมือนจะได้ผลตัดภาพมาที่อาจารย์วันพเดชหลังจากที่ไม่มีกลุ่ม BLACKLIST เขาก็ได้บุกเข้าห้องผอ.เพื่อหาข้อมูลอะไรบางอย่างเนื่องจากมันมีอะไรน่าสงสัยด้วยความรอบคอบเขาเลยปิดกล้องวงจรปิดก่อนแต่ดูเหมือนว่าผอ.จะรับรู้เนื่องจากกล้องตัวนั้นเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตของผอ.อยู่ทำให้อาจารย์วันพเดชไม่ได้อะไรมากนักจากห้องนั้นรู้แค่ว่าตำแหน่งของกล้องและใต้โต๊ะของผอ.มีตู้เซฟอยู่แต่ด้วยความมากประสบการณ์ของอาจารย์วันพเดชเขาหนีรอดจากผอ.มาได้โดยที่ไม่ถูกจับได้แต่ดูเหมือนผอ.จะเอะใจอะไรบางอย่างหลังจากผอ.เดินจากไปแก๊งผักก็ได้ส่งข่าวสารว่ารู้พิกัดของทราฟฟิกแล้วและตอนนี้อาจารย์วันพเดชก็บุกมาถึงที่นั่นหลังจากนี้เขาจะจัดการเองถึงแม้จะเป็นอาจารย์ที่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสุขุมนุ่มลึกแต่การที่อาจารย์วันพเดชไม่เคยใส่เสื้อแขนสั้นเข้าไปในโรงเรียนนั่นก็เพื่อปกปิดรอยสักที่บ่งบอกถึงความเก่งกาจของเขาการชายเดี่ยวคงไม่ใช่เรื่องแปลกและเขาก็ได้เจอกับกลุ่ม BLACKLIST ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างเหงาหงอยดูเหมือนจะเป็นฤทธิ์ของยาและไอ้ดาร์กกับลูกน้องก็โผล่มาอาจารย์วันพเดชด้วยความที่มากประสบการณ์สามารถจัดการลูกน้องได้ภายในพริบตาแต่ดูเหมือนความเทพของอาจารย์วันพเดชจะสู้ปืนในมือพี่ดาร์กไม่ไหว ไอ้ดาร์คขู่ให้อาจารย์คุกเข่าลงเขาเลยต้องยอมไอ้ดาร์กมันก็พูดพล่ามไปอาจารย์วันพเดชมาช่วยตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์น็อกยาไปหมดแล้วแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แก๊ง BLACKLIST ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ไม่มีเชือกที่มัดแขนพวกเขาอยู่ต่อสู้กับกลุ่มลูกน้องของพี่ดาร์กต่อยไปต่อยมาด้วยความเทพของอาจารย์และแรงโมโหของกลุ่ม BLACKLIST สามารถจัดการลูกกระจอกได้อย่างง่ายดายอีกครั้งพวกมันนอนราบเป็นหน้ากลองไอ้ดาร์กก็โดนอาจารย์ต่อยไม่ยั้งแต่มันมีปืนทำให้อาจารย์ต้องยอมแพ้เพราะว่าเป็นห่วงลูกศิษย์แต่ดาร์กมันก็สงสัยว่าทำไมพวกนี้ไม่น็อกและไตเติ้ลก็เดินเข้ามาเขาบอกว่าเขาได้ไปมินิมาร์ทมาและเอาน้ำองุ่นสลับกับตัวยาให้เพื่อนกินพี่ดาร์กสนใจคำพูดของไตเติ้ลอาจารย์วันพเดชเลยใช้โอกาสนั้นหักแขนของไอ้ดาร์กจนไร้ซึ่งทางสู้ไอ้ดาร์กก็พูดพล่ามตามภาษาตัวร้ายว่าไตเติ้ลหักหลังเขาทำไมไตเติ้ลก็ขึ้นเสียงหักหลังเหี้ยอะไรกูไม่เคยอยู่กับมึงตั้งแต่แรกกูมาเพื่อช่วยคัพเค้กและเพื่อนๆก็ได้เข้าใจว่าทำไมไตเติ้ลต้องทำแบบนั้นทุกอย่างมันเป็นแค่การแสดงแต่การสับเปลี่ยนตัวยาถือว่าเป็นแผนที่ฉลาดมากๆไม่สมกับการเป็นไตเติ้ลแต่ถึงกระนั้นเอ็นเดียวก็ยังโมโหอยู่ดีแต่เพื่อนก็ห้ามเอ็นเดียวเอาไว้ไม่งั้นไตเติ้ลคงโดนกระทืบแน่สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายถึงเวลาต้องสอบปากคำไอ้ดาร์กดูเหมือนว่าการใช้กำลังมากแค่ไหนไอ้ดาร์กก็ไม่ยอมปิดปากคัพเค้กผู้เป็นน้องสาวเลยมาขอร้องพี่ได้เวลาทำสิ่งที่ถูกพี่เองก็โดนบังคับให้ทำงานนี้ไม่ใช่หรอและสุดท้ายไอ้ดาร์กก็ยอมใจอ่อนให้กับน้องสาวยอมบอกว่ามิราเคิลถูกทำในห้องวิทย์และสารเคมีทุกอย่างถูกขนไปหมดแล้วและค่ำคืนนี้เทวะมันจะไปสั่งการด้วยตนเองและเซิร์ฟเวอร์ Pressure Hunter ก็ถูกควบคุมโดยหัตถ์เทวะเช่นกันถึงเวลาที่ BLACKLIST ต้องลงปฏิบัติการอีกครั้งทราฟฟิกนำทัพสั่งการลูกทีมบอกให้บรรทัดแฮกข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ของ Pressure Hunter เพื่อหาข้อมูลของพวกมันส่วนที่เหลือก็ได้เวลากลับโรงเรียนคนแรกจิมเบย์แฝงตัวเป็นลูกน้องของมันทำท่าทีว่าไปส่งสารเคมีให้กับพี่พิมพ์ณห้องวิทย์แต่ดูเหมือนว่าพี่พิมพ์จะไหวตัวทันเธอคนนี้ไม่ใช่เด็กโง่พี่พิมพ์นานสารเคมีสาดใส่หน้าจินเบย์แต่อย่าลืมนะครับแก๊งนี้เขาทำงานกันเป็นทีมเพื่อนๆที่เหลือรีบบุกมาล้อมตัวพี่พิมพ์เอาไว้แต่อย่าลืมที่นี่ห้องวิทย์ทุกอย่างเป็นอาวุธของเธอและเธอก็มีแก๊สน้ำตาอยู่ในมือเธอเลยใช้มันและได้เห็นผลของแก๊สน้ำตาเธอหัวเราะสะใจพูดพล่ามไปโดยไม่ลืมระวังตัวว่าจินเบจะพุ่งเข้ามาด้านหลังจินเบฉีดมิราเคิลเข้าไปในเส้นเลือดของพี่พิมพ์พี่พิมพ์ออกเองนะครับมิราเคิลถ้าถูกฉีดตรงเข้าไปในเส้นเลือดมันจะออกฤทธิ์รุนแรงมากกว่าปกติและเธอก็ได้รับสารเคมีอย่างรุนแรงเข้าสู่ร่างกายโดยตรงสารเคมีที่เธอสร้างด้วยตนเองฐานผลิตมิราเคิลถูกทำลายที่เหลือก็แค่ตัวการใหญ่ไอเทวะและก็เป็นอีกครั้งที่เอนดริวหัวร้อนไม่คิดหน้าคิดหลังบุกเข้าไปจัดการกับมันโดยไม่ได้สังเกตว่าในมือของไอเทวะมีเครื่องช็อตไฟฟ้าอยู่เขาเลยเดินไฟช็อตจนสลบนิ่งไปเพื่อนๆที่เหลือก็รีบตามมาช่วยไอเทวะเห็นท่าไม่ดีเลยวิ่งหนีพวกเขาไล่ตามยังไงก็หาไม่เจอและสุดท้ายก็ได้เจอกับไอเทวะที่ตกลงมาจากตึกในสภาพโคม่า และตัวตนของมันก็ถูกเปิดเผยมันคือไอ้ไวกิ้งแต่สภาพของมันดูน่าแปลกเนื่องจากในมือมีกระดุมเม็ดสีดำไฮไลท์ไม่ยอมพลาดรายละเอียดนี้และคิดว่ามันต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแน่ๆและเช้าวันต่อมาผอ.ก็ได้ประกาศหน้าโรงเรียนว่ากลุ่มหัตถเทวะถูกเปิดโปงโดยนายไวกิ้งอยู่ในอาการโคม่าที่โรงพยาบาลกลายเป็นเจ้าชายนิทราเพราะสมองและร่างกายบาดเจ็บอย่างร้ายแรงตำรวจได้สันนิษฐานว่ามันตัดสินใจฆ่าตัวตายหลังจากถูกเปิดโปงว่าเป็นหัวหน้าแก๊งของหัตถเทวะและนำพายาเสพติดเข้ามาในโรงเรียนที่มีชื่อว่ามิราเคิลแต่นักเรียนทุกคนไม่ต้องห่วงทางโรงเรียนจะจัดการรักษากับคนที่เสพมันเกินขนาดและดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีถึงแม้เรื่องเลวร้ายจะจบลงแต่มีคนหนึ่งที่เป็นทุกข์นั่นก็คือเมลอนเนื่องจากเธอไม่คิดเลยว่าเพื่อนสนิทของเธอจะทำเรื่องร้ายแรงได้อย่างนี้ซึ่งทราฟิกก็ดูเหมือนจะเห็นอาการนั้นเลยเข้าไปปลอบใจบรรยากาศมันพาไปทราฟิกมีคำหนึ่งจะบอกเธอแต่ดูเหมือนว่าเสียงแตรที่เรียกนักเรียนเข้าห้องจะขัดจังหวะเขาเอาไว้ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกกันเข้าห้องเรียนและเย็นวันนั้นกลุ่ม BLACKLIST ก็ได้มารวมตัวครบทั้งหกคนอีกครั้งแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ได้ถกกันเนื่องจากเรื่องเมื่อคืนมันมีอะไรทะแม่งทะแม่งไอ้เทวะมันเป็นคนฉลาดจะตายและเหตุไฉนมันถึงพลาดตกตึกมาตายไฮไลท์เองก็คิดเช่นนั้นเนื่องจากเขาได้เจอกระดุมอยู่ในมือของไอไวกิ้งและกระดุมอันนั้นไม่ได้มาจากเสื้อของมันแสดงว่าต้องมีใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยปริศนามากมายผุดขึ้นมาในหัวแต่ก็หาคำตอบไม่ได้หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายไตเติ้ลก็ทำหน้าที่กรรมการนักเรียนกล่าวรายงานต่อหน้าพี่แชมป์พี่แชมป์ก็ชื่นชมเพราะนายแท้ๆเราถึงจับแก๊งหัตถเทวะได้และตอนนี้พี่แชมป์กำลังเล่นเกมถอดรหัสตัวอักษรเลยขอให้ไตเติ้ลช่วยไตเติ้ลก็บอกสมองเขาแย่จะตายเรื่องการเรียนแทบไม่เอาไหนเลยแต่เมื่อลองแก้รหัสดูเขากลับตอบได้แถวนี้แฮร์ริเนตครับพี่แชมป์ก็ชื่นชมไตเติ้ลก็ตอบว่าไม่เท่าไรหรอกช่วงนี้มัวแต่คิดเรื่องหัตถเทวะคำว่าแฮนมันเลยผุดขึ้นมาบนหัวพี่แชมป์ก็บอกว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจมีอีกหลายเรื่องที่ต้องสะสางผมดีใจที่มีคนเก่งอย่างคุณมาช่วยทำงานงั้นก็เป็นนิ้วมือให้ผมหน่อยนะประโยคนั้นเป็นประโยคที่ไตเติ้ลเคยฟังในการดักฟังการพูดคุยของหัตถเทวะครั้งก่อนไอ้เทวะเคยพูดคำนี้มาทำให้ไตเติ้ลเอะใจอะไรบางอย่างเขาเลยมีปริศนาที่เจอใน Facebook มาช่วยให้พี่ช่วยคิดพี่ก็ตอบว่ามาเลยเกมพวกนี้มันช่วยลับสมองพี่ชอบอยู่แล้วไตเติ้ลเลยถามข้าชี้ได้โดยปราศจากนิ้วมือข้าขยับแขนได้โดยไม่มีแขนข้าเดินได้โดยไม่มีเท้าข้าคือใครคำถามชาวปัญญานี้เป็นคำถามที่แก๊งหัตถเทวะเอาไว้ทดสอบลูกน้องแต่พี่แชมป์กลับตอบว่าไม่รู้คนฉลาดอย่างพี่แชมป์เนี่ยนะไม่รู้สีหน้า ของพี่แคมป์มีพิรุธเป็นอย่างมากและค่ำคืนนั้นไตเติ้ลก็บุกไปหาพี่แคมป์ที่หอพักแต่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวและดักรอเอาไว้แล้วพี่แคมป์เข้ามาจากการไตเติ้ลพร้อมมีดใช่แล้วเป็นไปตามที่เองคิดพี่นี่แหละเทวะคุณคงสงสัยจากประโยคนิ้วมือและผมนี่แหละที่รอคุณมาที่นี่ไอ้ไวกิ้งก็เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งที่ใช้เสร็จแล้วเขี่ยทิ้งไตเติ้ลเลยถามกลับว่าชีวิตพี่ก็ดีอยู่แล้วแล้วทำไมต้องมาทำเรื่องเหี้ยนี่พี่แชมป์ก็ตอบกลับกูโตมาด้วยความไม่ยุติธรรมกูเลยรู้ว่าความยุติธรรมนั้นช่วยอะไรกูไม่ได้สิ่งที่ช่วยกูได้มีแค่อำนาจเท่านั้นแต่มีหรือคนอย่างไตเติ้ลผู้คล่องแคล่วปราดเปรียวจะยอมแพ้กับมีดเล่มเดียวแต่ดูเหมือนว่าพี่แชมป์เตรียมการทุกอย่างเอาไว้แล้วแต่ถึงกระนั้นเขาไม่ได้มาคนเดียวกลุ่ม BLACKLIST ได้เข้ามาหาตัวพี่แคมป์แต่พี่แคมป์ก็คิดไว้แล้วว่าพวกเองต้องมายินดีด้วยพวกเองรู้ความจริงแล้วแต่ประโยคแรกที่ทราฟิกถามพี่แคมป์คือพี่ฟ้าอยู่ไหนพี่แคมป์ก็ตอบว่าเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เองคิดแล้วเจอกันใหม่ชาติหน้านะไอ้หนูน้อยพี่แคมป์ก็โดดหน้าต่างนี้ไปแต่ดูเหมือนว่ากลุ่ม BLACKLIST ได้เตรียมการเอาไว้แล้วเนื่องจากจินเบและบรรทัดกำลังรอรับตัวพี่แคมป์เอาไว้แล้วทุกอย่างถูกเตรียมการเพื่อซ้อนแผนคนฉลาดอย่างเทวะและสุดท้ายมันก็ถูกจับตัวและทราฟิกก็ได้รู้ว่าพี่ฟ้าเขาแกให้เทวะไปดูแลบัญชีกับพวกมันก่อนที่จะหายตัวแต่อย่างน้อยทราฟิกก็ได้รู้ว่าพี่ฟ้ายังมีชีวิตอยู่อีกครั้งที่ทราฟิกทำหน้ากลุ่มเมลอนเป็นคนสังเกตเห็นเลยมาปลอบใจครั้งนี้ทั้งคู่เข้าใจกันและกันถึงแม้จะมีเรื่องหนักใจแต่ก็ช่วย support ซึ่งกันและกันและนี่ก็เป็นโอกาสดีที่ทราฟิกจะบอกเมลอนว่าเราชอบเธอนะและ อี พี ที่แปดก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย